อ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงวาระสุดท้ายของเราแล้วนะแต่ว่าก่อนหน้านี้
<laughs> ใช่ครับใช่ครับว่าวาระ
วาระสุดท้ายหมายถึงว่าจะแยกย้ายกลับบ้านนะครับนะแต่ว่าแต่ จากนี้ไปเนี่ยผมจะพาชม รถทุกคันเลยนะฮะที่ท่านผู้ชมอาจจะแบบ
มีกันมาหลายกลุ่มเนาะครับมารวมตัวกัน
ใช่ผมใช่มารวมตัวกันครับ รวมเป็นหนึ่งเดียวครับผม
เดี๋ยวอันนี้แนะนำรถแต่ละคันได้ไหมว่ารุ่นอะไรได้บ้าง
อ๋ออันนี้ครับก็จะเป็น เวฟ100ครับผม
เฮ้ยผมคิดว่าเวฟ110
เอาไม่ใช่โถ
เวฟ100
เวฟ125ฮะครับผมคันต่อไปครับผมเป็นดูคติฮะ
โอเคครับผมอ่ะคันนี้ ดูคติ
ใช่ผม
899
ใช่ครับผมดูคติ 899
โอเคโอ้สวยสวย
จริงๆไม่ใช่ฮะ CB ครับ CBR
คันนี้
ดีมอนครับดีมอน ดีมอน
เดมอน
คันนี้เดมอนนะใช่ครับอันนี้เดมอน190ครับ
เดมอน 125 125 190เลย
ครับผม
ค่าน้ำมันเหรอ
ค่าน้ำมัน ใช่ครับ
<laughs> โอเค
เอาคันต่อมาครับ
คันต่อมาครับผม
โอ้คันนี้ไม่ต้องดีกว่าครับ
โอ้ข้ามเลยดีกว่า
ข้ามดีกว่าครับคันนี้ก็จะเป็น
อันนี้น่าจะเป็น
นินจา650ครับผม
โอเคครับผมสวยเนาะนินจา610
ไม่ใช่ครับ650 บาทครับผม
อ๋อค่าน้ำมันไปกลับ
ครับ ใช่ค่าน้ำมันไปกลับ
<laughs> โอ้โหแพงกินน้ำมัน
ครับในคันนี้ก็จะเป็น ZX6R ครับ
สวยคันนี้ก็เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเหมือนกันครับ
แต่คนละรุ่น
คนละรุ่นครับผม
นี่อะไร R1 บอก
อันนี้เป็น R1 ครับเป็น R1 เขาเรียกว่า R1M ดีกว่า
อืม
M นี่คือมาจากชื่อเจ้าของรถนะฮะ
เจ้าของรถ <laughs> ชื่อเจ้าของรถโอ้ R1M
ใช่ครับผมแต่ แอบอ้างเอา R15 มาติดสติกเกอร์ใช่
เนี่ยเสียนะเนี่ยเสียของ
ครับผม คันนี้ก็จะเป็นนินจา250
250
ใช่ครับก็คือส่วนใหญ่คนจะแบบ คิดว่า
น้ำหนักคนด้วย
400คิดว่า 400
อ๋อ ที่จริงไม่ใช่
ไม่ใช่ไปกลับแค่ 250ครับผมคันนี้ก็เป็น
200โอ้ถูก อ่า
R15 ครับผม
โอเคครับครับอันนี้ก็
คันนี้ก็วิบากฮะวิบากใหม่ทำเฟรม
วิบาก โอ้ คิดว่าโซนิกนะตอนแรก <laughs> ไม่ใช่
อันนี้ จริงๆมันก็เหมือนโซนิกครับแต่ว่าเขาเรียกว่าโซนิกร่าง
อืม
Transformer
แบบ up size มาหน่อย
upside down ฮะ
อันนี้อะไรคลิกบอก
อันนี้ก็เป็นคลิก
คลิก คลิก
ครับผม
คลิก
คลิกรุ่นเก่า
คลิก คลิก
ใช่
รุ่น 80 ซีซี
ปกติ รุ่นใหม่ทุกวันนี้จะเป็น 125แต่อันนี้เป็นคลิก115
เหรอ อืมดูเจ้าของคลิกเจ้าของคลิก <laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
ครับผม
แล้วคันนี้ครับผม
อันนี้ก็เป็น R15 ครับผม R15 เป็นตัวลายมอนสเตอร์
อ๋อ ล้อแดงสวยนะนี่
ใช่ครับผมล้อแดงนะฮะ
โอ้สวยสวยสวย
คือเจ้าของกล้องน่าจะไปปรับสีตานิดนึง
ไปตัดแว่น ไปตัดแว่น
ใช่ผมรีบไปตัดด่วนเลยสีน่าจะบอดคันนี้ก็จะเป็น
โอ้
R6 ครับ
R6 โอ
ใช่ครับขอ้งน้องเต้งครับผม R6
สวยสวยสวย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวคันนี้
R6 อันนี้ก็จะเป็น รถยากุซ่าครับผมดูคติยากุซ่า
โอ้ กี่ซีซีครับคันนี้
อันนี้ 1,800 ซีซีครับผม
โอ้
ไม่ใช่
นม
1,800 นะฮะ
นม <laughs> นมคนซ้อนโอ้โหใหญ่เกิน
คือ 1008นะฮะใช่ 1,800 ซีซีครับผมคันนี้ก็
อ๋อ โอเค โอ้อันนี้สวยอันนี้เหมือนตัว
อันนี้เหมือนตัวพัน
S พัน
ใช่ครับผมแต่ว่ามันคือ R6 ผสม R15 รวมร่างกันใช่ครับผม
ตัวพัน โอ้สวยสวย
ใช่
คันนี้เลยครับ คันนี้ก็ตัวพันนี่
ตัวนี้ก็ตัวพันครับผมพันแข้งพันขาไปหมดแล้วเจ้าของ
ไม่ใช่ครับ พันกว่าบาท
อ๋อ
<laughs> พันกว่าบาท
โอเคโอเคโอเค
โอเค
คันนี้ก็จะเป็นเวฟครับ
เวฟอันนี้เวฟรุ่นแรกเลยนี่
เวฟรุ่นเก่า
โอ้
ใช่เวฟร้อย
ครับผมจะได้มากระทืบถูกคนนะครับ
จากศูนย์ฮอนด้า คันนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะกับคันดำนะฮะ
มัน กับ สวยสวย
ที่ว่าเจ้าของกล้องบอกว่าล้อทองไอ้ล้อแดงไม่ใช่ผิดล้อแดง
ล้อแดงล้อแดงโอ้ยอันนี้ล้อทอง
นี่ล้ออะไร เอาล้อเอ็นล้อทอง
ล้อทองมาสวย
รีบไปเช็คด่วนเลยครับตากล้องนะฮะ อันนี้ก็ เป็นไอ้นี่ครับผม รถคาวาซากิ
น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นไอ ER 6N
ใช่ครับผม ER6N นะฮะ
ครับผมโอ้โห
N ขาดครับผม
ใช่ N ขาด ครับผมมาแล้วครับ
คันนี้ก็นินจากระเบนครับผม
โอ้นินจากระเบนครับนินจา300
ใช่ครับผมหางกระเพื่อบเลย
สวยสวยสวยนินจา300แต่คันนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะพันเท่าไหร่
5ครับผม
1,500โอ้ใครสนใจก็
ไม่ใช่ดาว 1,500 อ๋อ
ดาวอ๋อดาวฟรีดาว
ใช่ใช่
อันนี้
อันนี้เป็นนินจา400ครับ
400โอ้โห
ถูก
ครับผมสวยสวย400 บาท
400คือขายอ่ะขาย400 อ่ะใช่ครับผมขาย400
ขาย 400 คันนี้ล่ะคลิก
คันนี้ก็เป็นคลิกตัวใหม่คลิกตัวใหม่ใช่
ตัวใหม่คลิก 150 คลิก 150สวยนะนี่คลิกตัวนี้สวยคลิก 100
ตัวใหม่ ก็เขาให้4สูบเลยนะคลิกตัวเนี้ย
คลิก150 มัน
ใช่ครับผม ถือว่าดีใครซื้อนี่
ดี ไม่ต้องกลัวแบนด้วยสูบกระจาย
ใช่ผมสูบกระจาย
เฮ้ย
คันนี้ก็จะเป็น นินจา ZX 25R
ตัวใหม่เลยนี่
ตัวใหม่ครับตัวใหม่
ตัวใหม่
ใช่ครับตัวถังอะใหม่
ใช่เหรอ
ตัวสีอะใหม่ตัวสีใหม่
25R
ใช่ครับ 25R คือตัวใหม่คือสีอะตัวใหม่นะฮะแต่ตัวเครื่องนี่นานแล้วนะฮะ
R อ๋อ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ZX 2เฉยๆครับ5ไม่มีนะฮะ
ZX 2
2เฉยๆครับ 2R
2R
ใช่ครับผม 2R
รถคันใหม่เลย
เสียงก็จะ
โครงขึ้นสนิมแล้วนี่เก่า
ใช่ครับเสียงก็คล้ายๆแท็กซี่นิดหนึ่งนะแท็กซี่นะฮะนี่ก็เป็นการเบิ้ลเครื่องนะฮะ
เบิ้ล
นะครับ ปกติเขาจะเป็นไอ้4สูบเรียงแต่คันนี้2สูบเรียง
อ๋อ
ใช่ครับ คันสุดท้ายคงไม่ต้องพูดถึงครับผม อันนี้เป็นโซนิกรุ่นเก่า
โซนิกรุ่นแรกเลยรุ่น 125
ใช่ฮะ ใช่
นี่ของเช่าเลยเนี่ย
ครับผม ก็โอเค ผู้ชมทุกท่านก็คงได้รับชมรถทุกคันครบแล้วนะครับก็หลังจากนี้ผมก็ต้องขอลาก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากนี้พวกผมจะต้องแยกย้ายกันแล้ว
ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้อะไร
อะไรนะฮะ
ม้าที่ว่าเร็วยังแพ้
แพ้ม้าฮะ
แพ้ลาเพราะว่าลาก่อนเสมอ
เอาแพ้ลา อ๋อโอเคครับผมถ้างั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม